บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการและวันนี้นะครับเราพบกันประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนกรกฎาคมปีคศสองพันสิบหกนะครับในหัวข้อ การเบี่ยงเบนที่แยบยล และพระวจนะของพระเจ้าที่จะศึกษาร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ใน พระธรรมโยนาบทที่สี่ นะครับ พระธรรมโยนาบทที่สี่ ก็ได้ปรากฏเรื่องราวแล้วก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า เหตุการณ์นี้ไม่เป็นที่พอใจโยนาอย่างยิ่งและท่านโกรธท่านจึงอธิษฐานต่อพระเจ้าว่า ข้าแต่พระเจ้า เมื่อข้าพระองค์ยังอยู่ในประเทศของข้าพระองค์ ข้าพระองค์พูดแล้วว่าจะเป็นไปเช่นนี้ไม่ใช่หรือนี่แน่ เป็นเหตุให้ข้าพระองค์ ได้รีบหนีไปยังเมืองทารชิต เพราะข้าพระองค์ทราบว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงกอบด้วยพระคุณ และทรงกรุณาทรงเกลี้ยวช้าและบริบูรณ์ด้วยความรักมั่นคง และทรงกลับพระทัยไม่ลงโทษ ข้าแต่พระเจ้าเพราะฉะนั้น บัดนี้ ขอพระองค์ทรงเอาชีวิตของข้าพระองค์ไปเสีย เพราะว่าข้าพระองค์ตายเสียก็ดีกว่าอยู่ และพระเจ้าตรัสว่า การที่เจ้าโกรธเช่นนี้ดีอยู่หรือ แล้วโยนาก็ออกไปนอกนคร นั่งอยู่ที่ทางทิศตะวันออกของเมืองนั้น และท่านทำเพิงไว้เป็นที่ท่านอาศัย ท่านนั่งอยู่ใต้ร่มเพิง คอยดูเหตุการณ์อันจะเกิดขึ้นกับนครนั้น และพระเจ้าทรงกำหนดให้ต้นละหุ่งต้นหนึ่งงอกขึ้นมาเหนือโยนา ให้เป็นที่กำบังศีรษะของท่านเพื่อให้บรรเทาความร้อนรุ่มกลุ้มใจในเรื่องนี้ เพราะเหตุต้นละหุ่งต้นนี้โยนาจึงมีความยินดียิ่งนัก แต่ในเวลาเช้าวันรุ่งขึ้นพระเจ้าทรงกำหนดให้หนอนตัวหนึ่งมากัดกินต้นละหุ่งต้นนั้น จนมันเหี่ยวไป เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วพระเจ้าทรงกำหนดให้ลมตะวันออกที่ร้อนผากพัดมา และแสงแดด ก็แผดลงบนศีรษะของโยนาจนท่านอ่อนเพลียไป และท่านก็ทูลขอว่า ให้ท่านตายเสียเถิด ท่านว่า ข้าตายเสียก็ดีกว่าอยู่ แต่พระเจ้าตรัสกับโยนาว่า ที่เจ้าโกรธเพราะต้นละหุ่งนั้นดีอยู่แล้วหรือ ท่านทูลว่าที่ข้าพระองค์โกรธ ถึงอยากตายนี้ดีแล้ว พระเจ้าข้า และพระเจ้าตรัสว่า เจ้าหวงต้นไม้ซึ่งเจ้ามิได้ลงแรงปลูกหรือมิได้กระทำให้มันเจริญ มันงอกเจริญขึ้นในคืนเดียว แล้วก็ตายไปในคืนเดียวดุจกัน ไม่สมควรหรือ ที่เรา จะหวงเมืองนีนาเวนครใหญ่นั้น ซึ่งมีพลเมืองมากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คน ผู้ไม่ทราบว่า ข้างไหนมือขวาข้างไหนมือซ้าย และมีสัตว์เลี้ยงเป็นอันมากด้วย และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวแล้วก็เนื้อหาจากพระวจนะของพระเจ้านะครับซึ่งก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมโยนาบทที่สี่ นะครับศึกษาร่วมกันกับรายการมานาประจำวันสำหรับวันนี้นะครับหัวข้อการเบี่ยงเบนที่แยบยล คุณผู้ฟังครับครั้งแรกที่ผมและก็ภรรยาร่วมกันเขียนหนังสือเล่มหนึ่ง นะครับเราได้รู้ซึ้งว่าการผัดวันประกันพรุ่งเป็นปัญหาใหญ่นะครับหน้าที่ของภรรยาผมก็คือการเรียบเรียงงานของผมและก็คอยจัดการให้ผมทำงานตามแผนที่วางไว้นะครับดูเหมือนว่าหน้าที่ของผมคือทำให้เธอประสาทเสียส่วนมากแล้ว ทักษะการจัดการและก็ความอดทนของเธอจะมีมากกว่าความดึงดันไม่ทำงานตามเวลาที่กำหนดไว้ของผมนะครับ คุณผู้ฟังครับวันหนึ่งผมสัญญาว่าจะเขียนหนังสือให้ได้จำนวนหนึ่งในตอนเย็นนะครับชั่วโมงแรกผมทำงานอย่างตั้งใจ เมื่อรู้สึกพอใจกับงานที่ได้ทำไปนะครับผมก็ตัดสินใจพักมารู้ตัวอีกทีนะครับก็หมดเวลาเสียแล้วผมจึงคิดหาทางออกโดยการทำงานบ้านสองอย่างที่ภรรยาไม่ชอบทำ และทุกครั้งที่ผมทำสองสิ่งนั้นผมจะได้รับคำชมเสมอนะครับแต่แผนการของผมก็ล้มเหลว คุณผู้ฟังครับ บางครั้งผมก็เล่นเกมแบบนี้กับพระเจ้า พระองค์ทรงนำบางคนเข้ามาในชีวิตของผมเพื่อให้ผมได้ช่วยเหลือหรือนำงานมาเพื่อให้ผมทำให้สำเร็จนะครับแต่ผมก็เหมือนกับโยนาที่หนีไป อีกทางหนึ่งเมื่อพระเจ้าทรงมอบหมายงานให้ท่านทำนะครับผมมักจะพยายามเอาใจพระเจ้าด้วยการทำดีหรือทำกิจกรรมฝ่ายจิตวิญญาณทั้งที่สิ่งที่พระเจ้าทรงต้องการจริงๆและนั่นก็คือการเชื่อฟังพระประสงค์ของพระองค์นะครับและแน่นอนว่าแผนการของผมก็ล้มเหลว คุณผู้ฟังครับ คุณกำลังหลบเลี่ยงหน้าที่ที่พระองค์ต้องการให้คุณทำอยู่หรือไม่ เชื่อผมเถอะว่าความพอใจที่แท้จริงมาจากการทำสิ่งนั้นด้วยพระกำลังของพระเจ้าและด้วยวิธีของพระองค์ พระบิดาที่รักโปรดช่วยเรารู้ว่าการวุ่นกับงานและการเฉยชัยของเรา มักหมายถึงการไม่เชื่อฟังและไม่เอาใจใส่งานที่พระองค์มอบหมายให้เราทำ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้ นะครับและถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการจะติดต่อมายังทีมงานของเรา นะครับก็สามารถติดต่อได้ผ่านช่องทางดังนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตรนะครับจากหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวันตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม ผ่านทางโทรศัพท์นะครับติดต่อได้ที่หมายเลขศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก ถึง เจ็ด และก็เว็บไซต์นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Thai โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี มาถึงในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับก่อนจากกันไปข้อคิดสำหรับวันนี้นะครับได้กล่าวไว้ว่าการเชื่อฟังทำให้พระเจ้าพอพระทัย และทั้งหมดนี้ก็คือรายการมานาประจำวันสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัดพร้อมกับทีมงาน ล่ำลากันไปก่อนพบกันใหม่กับรายการในโอกาสครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
เมื่ออยู่กลางทะเลที่น่ากลัว คลื่นลมก็มากมาย ไม่เห็นอะไร หากพระองค์ชวนเราให้ก้าวไป ก้าวพ้นจากเรือนี้ เราจะเดินไปบนคลื่นและลม ด้วยความเชื่อที่มี ไปหาพระองค์ ไม่ต้องกลัวเมื่อใจเชื่อมั่นคง พระองค์เปิดหนทางไป ถวายทั้งหมดที่มีเพื่อพระองค์ ทรงเพิ่มให้เกิดผลอย่างมากมาย ป่าวร้องเรื่องรักที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตประกาศก้องไป จากร้อยพันพระองค์เพิ่มให้เป็นล้านเพราะพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ ไม่ว่าทำสิ่งไหนก็เป็นไปได้ทั้งนั้น ไม่มองชีวิตด้วยตา แต่ว่าเชื่อพระเจ้ายิ่งใหญ่เราทำได้ทุกสิ่ง ไม่เคยมีอะไรที่ยากเกิน พระองค์จะเปิดทาง แค่ไว้วางใจ ให้ชีวิตเป็นพรหลั่งไหลไป ให้คนสรรเสริญพระนาม โอ้ ถวายทั้งหมดที่มีเพื่อพระองค์ ทรงเพิ่มให้เกิดผลอย่างมากมายป่าวร้องเรื่องรักที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตประกาศก้องไป จากร้อยพันพระองค์เพิ่มให้เป็นล้านเพราะพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ ไม่ว่าทำสิ่งไหนก็เป็นไปได้ทั้งนั้น ไม่มองชีวิตด้วยตา แต่ว่าเชื่อพระเจ้ายิ่งใหญ่เราทำได้ทุกสิ่ง ป่าวร้องเรื่องรักที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตประกาศก้องไป จากร้อยพันพระองค์เพิ่มให้เป็นล้านเพราะพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ ไม่ว่าทำสิ่งไหนก็เป็นไปได้ทั้งนั้น ไม่มองชีวิตด้วยตา แต่ว่าเชื่อพระเจ้ายิ่งใหญ่เราทำได้ทุกสิ่ง